อ่าวันนี้นะคะ เราก็ให้ดูบรรยากาศโรงเรียนก่อนนะคะ
ทำอะไรบ้างวันนี้
วันนี้เรามาทำพิซซ่ากินอีกครั้งค่ะ
รีวิวช่วงก่อนปิด
ก่อนปิดเทอมนะคะ อาหาร
อาหารหลากหลาย
อาหารหลากหลายนะคะ อยู่แต่
มีหลายชาติ
อยู่แต่หูหนูผูกก็มีแนวกิน <laughs> สั่งกินค่ะ อยากกินอะไร <laughs> วันนี้เราทำพิซซ่าโอ้ยดูหน้าหน่อยนะคะ ดูหน้าหน่อยคุณครูแก้ม คุณเกครูแก้มมาเลงเองเลยนะคะ วันนี้ ก่อนปิดเทอมนะคะค่ะ
ทั้งหน่วยทั้งหน่วยมันจะมีสองคู่
อันนี้วันนี้เรามีความหลากหลายนะคะ อันนี้ก็คือหมากมี่นะคะหมากมี่ แกะแล้วหวานหวานไหมครูดาหวานไหม
หวานค่ะหวานมาก
หวานมากเลยนะคะ
ภูใหญ่ค่ะลูกหนึ่งนับได้
มีความหลากหลายภูใหญ่ เอาแกะ
แฮะ
เอามาให้แกะโดยเฉพาะฝากรถมาก็ห้าสิบบาท <laughs> วันนี้
มา มีหน่วยนี้ซื้อมาห้าสิบบาท
<laughs> หมักมี่นะฟรีค่ะหมักมี่เอามาจากเฮือน อยากให้ดูความว่าภูใหญ่แล้วก็กรอบหวานนะคะ
ค่าขนส่งเนี่ย
จ้าอ่าเบิ่งดูค่ะนี่ไส้เน้นๆเลยค่ะ โอ้หอมเด้หิวข้าวขนาดเลย รอบใดฮุรอบที่สอง
อ่ะเดี๋ยวอบก่อน
<laughs> โอ้ดูเด้อค่ะเด้อดิโอ้หอมมากเลย เน้นๆเลยค่ะ วันนี้ แนวกินหลากหลาย อันนี้เห็ดกินไม่ได้เห็ดขายเด้อค่ะ เด้อถ้าเห็ดขายมันสิได้กำไรอยู่บ่ <laughs> ยายมันบ่ได้กำไรค่ะเอาเอาเบิ่ง
มาจากเนทเอาไหม
โอ้ยน่ากินบ่คะน่ากินบ่คะอันนี้คือลูกค้าคนแรกเด้อค่ะเด้อนี่
โอ้น่ากิน เอาไหม
<laughs> เอาพอเพียงอร่อยไหมครับ พูดดังๆอร่อยไหมครับ
อร่อย อร่อยครับ อร่อยครับ
อร่อยครับหวายแก้มเฮ็ดไปนี่เป็นตาได้ผัวฝรั่งแท้ตู
อ่า ของคนอิตาลีเหรอ
หัวเราะด้วย
ฮะ
อันนี้ซ้อมนะคะ ซ้อมนะคะ คุณครูแก้ม
อุ๊ยน่ากินมากเลยอะเพียง
อาจจะได้ get married เร็วๆนี้นะแก้ม
หานั่งก่อนแม่อืม
อ่าเบิ่งนะคะเด้อมันนี้เจ้าของสัญชาติมาเองเลยค่ะ
สัญชาติไหนคะ อาหารพื้นบ้าน
ดูค่ะฝรั่ง <laughs> ฝรั่งมาเองเลยค่ะ
อาหารพื้นบ้านเรา
เพื่อนมารีวิวให้โดยเฉพาะ
เห็นไหมคะ พิซ
ค่ะ
พิซซ่าพิซซ่า
พิซซ่าพิซซ่า
พิซซ่าดูนะคะ
คุณครูแพนนี่ค่ะ คุณครูแพนนี่
อ่าดูนะคะ อ่า
เออเบิ่งดูค่ะ อืมเบิ่งหน้าเพิ่นฟินขนาดค่ะ ฟินแหงโพสอันนี้ <laughs> เบิ่งผู้ใดย้างมาทางหลัง <laughs> โอ้โหเบิ่งเยิ้มเลยค่ะ เยิ้มเลยค่ะ
อร่อย